มดีเด่นนี้ก็คือเป็นเป็นรางวัลที่ทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้จัดให้มอบให้กับอกมที่มีผลงานดีเด่นนั่นก็คือในเรื่องการประกอบอาชีพ แล้วก็ ในเรื่องของทำกิจกรรมต่าง
สุขกายสุขใจ ท่านเกษตรพวกเราสิงห์นรินทร์รวมใจ แสนยินดี
เคารพอย่างสูง และคณะสงฆ์ทุกรูป
เลิศอันดับที่สองนายอุดมศักดิ์ขอสุขครับจากตำบลทับทันอำเภอสังขะครับ ชมเชยสองรางวัลได้แก่นายกิตติชัยสมทวินจากตำบลหัวบัวอำเภอสนมและนายบุญชูภูนุภาครับจากตำบลหนองบัวทองอำเภอรัตนบุรีครับ
กล้องไงกล้องโดนน้ำ
ครับบรรยากาศดีครับฝนปรอยๆรินลงมาครับวันนี้ นะครับเย็นชุ่มฉ่ำเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นเรื่องงามยามดีครับ
ผมก็จะทำงานนะครับทำงานช่วยในเรื่อง ในเรื่องของเป็นผู้ช่วยเกษตรตำบลนะครับในเรื่อง ในการรวบรวมข้อมูลหรือว่าภัยแล้งต่างๆ แล้วผมก็จะมี ความความคิดของผมส่วนตัวนั่นก็คือจะขยายขยายผลเรื่องการสร้างอาหารในชุมชนปลอดภัยครับให้ให้กับชุมชนได้ได้รับรู้ได้เรียนรู้ต่อไปเพราะว่าที่ที่ของผมนั่นคือเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องทฤษฎีใหม่และผมก็จะขยายเรื่องทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนในชุมชนให้มีความยั่งยืนและมั่นคง สมกับที่รัฐบาลก็ต้องต้องการนะครับคือความมั่นคงยั่งยืนมั่งคั่งของชุมชนต่อไปครับ
ของร้านหนึ่งครับกำลังทำอยู่ครับ เพราะว่าทำข้าวหมูกับทำไอ้ไอ้ไอ้ โรงเรือนครับ ครับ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 
ขอบคุณมากครับ
ข้าวต้มมันมีฟรีป่ะท่านนะ เดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวไปกินที่ที่เลยถึงที่เลยถึงที่เลย
มาอยู่พี่โดนแล้ว มาอยู่ตั้งแต่พศศูนย์เจ็ด ตอนแรกไปอยู่ทาง
แต่ว่าออกเรียกกันตามกันมาเลย ออกเรียกว่าสอนอะไร
บอกมามามาเขาโรงเรียนอยู่พี่โรงเรียน
แต่ถ้าข้าวขาวผมจะกินอยู่